ทุ่มงานแต่ง 8 หลัก การุณ ชื่อเล่นชื่อก้อง เกิดวันที่ 17 เมษายน เป็นนักร้องและนักแสดง เป็นทายาทรุ่นที่ 3 หนุ่มก้องจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมปีที่ 3 จากโรงเรียนสาธิตประสานมิตร จากนั้นเรียนต่อต่างประเทศ จบปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์ และปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยบอสตัน หนุ่มก้องถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่เพียบพร้อมไปทุกด้าน ทั้งด้านหน้าตาและฐานะทางสังคม โดยหนุ่มก้องถือเป็นหนุ่มเนื้อหอม ที่มีข่าวคราวกับดาราสาวมากมาย แต่ปัจจุบัน แฟนๆ ได้เห็นหนุ่มคนนี้ในบทบาทนักแสดงกับละครที่กำลังออกอากาศ เพื่อนรักเพื่อนริษยา เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูล เจ้าของห้างซีคอนสแควร์และกิจการอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งล่าสุดหนุ่มก้องได้ขอแฟนสาวปราง อภินาราแต่งงานทำเอาฝ่ายหญิงตื้นตันน้ำตาไหลอาบแก้มกันเลยทีเดียว ส่วนฝ่ายสาวคือผู้ร่วมก่อตั้งธุรกิจ และเป็นทายาทนักธุรกิจพันล้านแห่งเอเชียประกันภัย ปรางจัดว่าเป็นทายาทที่ถูกจับตามองมากที่สุด เพราะเธอเป็นลูกสาวคนโตและดูแลธุรกิจครอบครัวด้วย หลายคนที่ไม่รู้จักเธอ อาจจะมองว่าเป็นผู้ใหญ่เกินตัว เพราะเธอเป็นคนที่ชอบทำอะไรเรียบๆ ไม่หวือหวานั่นเอง ซึ่งหนุ่มก้องทุ่มงานแต่ง 8 หลักในการจัดงานแต่งระหว่างเจ้าตัวและแฟนสาวนะคะถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วยนะคะ